สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนขี้เล่าภาคสองนะครับ และในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเล่าให้ในหัวได้ฟังกันนั้น มีชื่อเรื่องว่านั่งห้างในป่าอาถรรพ์ โดยเป็นเรื่องราวของพรานพันธุ์ที่ถูกพรานรุ่นเก่าคนหนึ่ง ท้าทายให้เข้าไปในป่าอาถรรพ์ เพราะตัวเขาเองไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องราวลี้ลับในป่าสักเท่าไหร่นัก และท้ายที่สุดแล้วพรานพันธุ์จะต้องไปเจออะไรในป่าแห่งนี้บ้างก็ไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับและก่อนไปรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คนไทยกับเรื่องราวตำนานความเชื่อ และวิธีการดำรงชีวิตเป็นของคู่กัน จึงไม่แปลกที่มักจะมีตำนานเรื่องเล่าลึกลับ สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น มนุษย์มีความผูกพันกับความเชื่อมาตลอด ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย การดำเนินชีวิตของมนุษย์นั้น มักจะมีเรื่องราวของความเชื่อ เข้ามามีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ถึงแม้บ้านเมืองจะมีการพัฒนา และมีการเติบโตอยู่ตลอดเวลา แต่เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณ ผีสางเทวดา มันยังคงฝังรากลึกอยู่ในความรู้สึกของมนุษย์ อย่างไม่มีวันเสื่อมคลายหายไปจากโลกนี้ ความเชื่อบางสิ่งบางอย่าง เป็นเรื่องเล่าขานมาตั้งแต่บัมพบุรุษ จึงเล่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆ ความเชื่อบางเรื่องราว มักจะสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ความเชื่อของคนไทยนั้นมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อในเรื่องของศาสนา ความเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม ความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องผีสางนางไม้ ต่างก็มีเรื่องเล่าความเชื่อที่แตกต่างกัน เรื่องราวความอาถรรพ์ภายในป่านั้น นับเป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า เมื่อเราเข้าไปในป่าที่มีสิ่งลี้ลับอยู่นั้น เราจะไปเจอรูปแบบไหนในป่า ทำให้นายพรานคนหนึ่ง ที่เดินทางเข้าป่าไปในทางภาคเหนือ ซึ่งป่าแห่งนี้ทุกคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือป่าอาถรรพ์ นายพรานต่างพบเจอเรื่องราวลี้ลับในป่าแห่งนี้ไม่เหมือนกัน บางคนเข้าไปเพื่อล่าสัตว์กลับออกมาได้สัตว์แปลกประหลาดกลับมา นายพรานที่เดินทางเข้าไปแล้วกลับออกมา ต่างก็เล่ากันว่าเจอแต่สิ่งแปลกตา แต่ไม่สามารถนำมันกลับออกมาได้ บางคนที่เข้าไปกลับออกมาก็เป็นไข้ป่าตามๆกัน ป่าอาถรรพ์ที่พูดถึงนี้ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ท้าทายสำหรับบางคน หรือคนที่ต้องการเข้าไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาของพวกเขาเอง การเดินทางไปยังป่าแห่งนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก การเดินทางไปที่นั่น หากต้องเดินทางเข้าไป จะต้องจุดธูปเพื่อไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เปิดทางให้ไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น หรือหากบางคนไม่ได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เขาก็ว่ากันว่ากว่าจะไปถึงป่าแห่งนั้นก็ราวสิบกว่าวัน นายผันที่ใช้ชีวิตในการเป็นพรานตั้งแต่เด็กจนโต เขาเป็นนายพรานที่สืบทอดชีวิตการเป็นพรานป่าต่อจากพ่อของเขา ตั้งแต่เด็กเขาเองก็มักจะตามพ่อเข้าไปในป่า ทำให้เขาเองก็พอจะมีวิชาการเป็นนายพรานไม่น้อยกว่าพรานคนอื่นๆเลย ถึงแม้เขาเองอาจจะดูเป็นพรานที่ยังหนุ่มอยู่ แต่เรื่องการเข้าไปล่าสัตว์ป่า ฝีมือของเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ความคล่องแคล่วว่องไวของเขา หากเปรียบเทียบก็มีความว่องไวอย่างเสือ มีการสัมผัสที่ไว และมีจมูกในการรับกลิ่นที่ดีอีกด้วย คุณสมบัติเหล่านี้แหละ ทำให้เขาเป็นนายพรานได้อย่างง่ายดาย เพราะถือว่าเป็นคุณสมบัติที่นายพรานต้องมีติดตัว นายผันเองเขามักจะเดินท่องเที่ยวในป่าเพื่อไปล่าสัตว์อยู่เสมอ หากที่ใดที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่นั้น เขาเองจะไม่รอช้า รีบมุ่งหน้าเข้าไปยังป่าแห่งนั้นอย่างทันที ชีวิตการเป็นนายพรานของแกนั้น แกก็ไม่ค่อยได้พบเจอเรื่องราวลี้ลับอะไรมากมายหรอก ซึ่งนั่นเองมันทำให้พรานพันเขาไม่เชื่อเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติมากเกินไปนัก หมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่ตั้งอยู่กลางป่า ภายในหมู่บ้านก็มีป่าล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่เขียวขจี มันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ระหว่างทางที่พรานพันกำลังมุ่งหน้าไปยังป่าท้ายหมู่บ้าน เพื่อออกไปล่าสัตว์เหมือนกับทุกๆวัน ระหว่างทางเขาก็ได้พูดคุยกับลุงจันทร์เพื่อนบ้านของเขาที่อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน ลุงจันทร์ทักทายพรานผันตามปกติ อ้าวไอ้ผัน เอ็งจะเข้าไปในป่าอีกแล้วเหรอวะ ใช่ครับ ผมกำลังจะเข้าไปดักสัตว์ในป่า เผื่อว่ามีสัตว์หลงเข้ามาใกล้ๆหมู่บ้าน จะได้ดักยิงมันเสียหน่อย ลุงจันทร์ก็พลางถามต่อไปว่า ตั้งแต่ที่เอ็งเป็นพรานมานี่ เอ็งเคยพบเจอผีสางนางไม้ หรือเรื่องราวลี้ลับในป่าบ้างหรือเปล่า ข้ายังไม่เคยเจอ และอีกอย่างข้าก็ไม่เชื่อว่าผีมันจะมีอยู่จริง เมื่อลุงจันทร์ได้ยินเช่นนั้น ลุงจันทร์ก็เล่าเรื่องราวป่าอาถรรพ์ให้พรานผันฟัง อะไรวะ เกิดเป็นนายพรานเข้าป่ายังไม่เคยเจอผีสางนางไม้ หากอย่างนั้นข้าอยากจะท้าเอง เข้าไปในป่าที่อยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน ซึ่งที่นั่นต่างก็ล่ำลือกันว่ามันคือป่าอาถรรพ์ มีสัตว์แปลกประหลาดอาศัยอยู่มากมาย อีกอย่างก็ใช้เวลาเดินทางนานพอสมควร หากจะต้องเดินทางเข้าป่า จะต้องจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทาง ให้เราสามารถเดินทางไปถึงป่าแห่งนั้นได้ ถ้าเอ็งแน่จริง เอ็งลองเข้าไปในป่าแห่งนั้น แล้วดักยิงสัตว์ที่เอ็งคิดว่าแปลก ที่เอ็งไม่เคยเจอ นำออกมาให้ข้าได้ไหมวะ นี่ถือเป็นคำท้าทายของข้าก็แล้วกัน ถ้าหากลุงกล้าท้ามาขนาดนี้ผมก็ต้องรับคำท้าของลุงสิ ถ้าป่าแห่งนั้นมีสัตว์แปลกประหลาดอย่างนั้นก็ดีสิ ผมเองก็อยากจะเจอสัตว์แปลกๆขึ้นมาแล้วล่ะว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าตั้งแต่เกิดมาที่ผมเป็นนายพรานจนถึงปัจจุบันผมยังไม่ค่อยเจอเรื่องราวแปลกประหลาดเลยสักครั้ง แม่เอ้ยไม่ใช่แค่เองจะเจอสัตว์แปลกประหลาดสิวะ เองจะเจอเรื่องราวลี้ลับด้วย ชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นมา พรานผันก็เลยตอบไป ถ้าหากว่าเจออย่างนั้นก็ถือว่าเป็นบุญตาหากผมได้เจอสัตว์แปลกประหลาดผมจะดักยิงมาฝากลุงก็แล้วกัน เมื่อบทสนทนาสิ้นสุดลง ลุงจันก็เดินกลับไปทางบ้านของเขา พรานผันเขารับคำท้าของลุงจัน อีกอย่างเขาก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองด้วยว่าการที่เขาเป็นนายพรานตั้งแต่ยังหนุ่มๆมันยังคงทำให้ชาวบ้านบางกลุ่ม ยังไม่ยอมรับฝีมือการล่าสัตว์ของเขาสักเท่าไหร่ และการที่ลุงจันท้าทายเขาแบบนี้ แสดงให้เขารับรู้ได้อย่างทันที ว่าลุงจันเองก็ไม่ยอมรับการที่เขาเป็นพรานเหมือนกัน ซึ่งทำให้การเข้าป่าในครั้งนี้ของพรานพัน เขาเองมีความตั้งใจ ที่จะเดินทางไปยังป่าแห่งนั้นให้ได้ เพื่อที่จะไปเห็นกับตาของตัวเอง เมื่อพรานผันส่องสัตว์ในป่าเสร็จเรียบร้อย พรานผันก็ไม่รอช้า มุ่งหน้าเดินตรงไปยังกระท่อมของเขาอย่างทันที หลังจากนั้นก็เก็บสัมภาระพร้อมอาวุธคู่กาย นั่นก็คือปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ พร้อมกับอาวุธอย่างอื่นสำหรับออกเดินป่าในครั้งนี้ เขาเองเตรียมสัมภาระเสร็จเรียบร้อย รอเพียงเวลาที่จะเดินทางไปยังป่าอาถรรพ์ในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อแสงแดดยามเช้าเริ่มส่องแสง พรานผันเองก็ไม่รอช้า รีบคว้าเป้ขึ้นบ่าเพื่อมุ่งหน้าไปยังป่าอาถรรพ์อย่างทันที เขาเริ่มก้าวฝีเท้าอย่างฉับไว แต่แล้วก็มีเสียงร้องทักพรานผันดังขึ้นมา ทำให้เขาชะลอฝีเท้า หันไปมองทางที่มาของเสียงนั้น อ้าวไอ้ผันเองจะไปไหนล่ะ นั่นก็คือเสียงของลุงจันทร์ผู้ท้าทายให้เขาเข้าไปในป่าอาถรรพ์นั่นเอง พรานผันก็ตอบลุงจันทร์ไปอย่างทันที ผมกำลังจะเดินทางไปป่าอาถรรพ์นะลุง เอ็งลืมอะไรไปหรือเปล่า พรานผันหันมามองด้วยความสงสัย แล้วหันไปดูสัมภาระที่เขาจัดเตรียมมา แต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ขาดอะไร ลุงจันทร์ยื่นธูปให้พร้อมกับพูดกับพรานผันว่า เอานี่ เอ็งจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้เอ็งเข้าไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น พรานผันทำตามที่ลุงจันทร์บอก จากนั้นเขาก็รีบเดินทางต่อไปอย่างทันที เขาเดินทางมุ่งหน้าไปยังทิศเหนือของหมู่บ้าน โดยเขาเองก็เร่งฝีเท้า ซึ่งดูเหมือนว่าณตอนนี้พรานผันเอง กำลังเดินทางแข่งกับเวลาอยู่ จนเวลาก็เดินทางผ่านไปเรื่อยๆ พรานผันมองขึ้นไปบนท้องฟ้า กลับพบว่าตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดมิด แสงตะวันก็ค่อยๆลาลับขอบฟ้าไป พรานผันเลยตัดสินใจหาต้นไม้ใหญ่สำหรับนั่งห้างในค่ำคืนนี้ เมื่อพรานผันหาต้นไม้ใหญ่สำหรับนั่งห้างเรียบร้อย ตอนนี้ท้องฟ้าก็มืดสนิท แสงดาวก็เริ่มส่งแสงระยิบระยับ พรานผันเองรีบปีนขึ้นไปบนห้าง กวาดสายตาไปดูบริเวณรอบๆเพื่อส่องดูว่ามีสัตว์ป่าในบริเวณที่เขานั่งห้างอยู่หรือไม่ ซึ่งเขาเองก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด ลมที่พัดอ่อนๆทำให้พรานผันเผลองีบหลับไป แต่แล้วหูของเขาก็สัมผัสกับบางสิ่งบางอย่าง เสียงนั้นมันบ่งบอกให้รู้ถึงความเคลื่อนไหวของสัตว์ป่า เขาจึงก้มมองลงไปใต้ห้าง แต่ด้วยความที่เขาไม่ทันระวังตัวนั้น ในขณะที่เขากำลังก้มมองลงไป เขาก็พบเจอกับเจ้างูเหลือมตัวใหญ่ยักษ์ พรานผันเขาเองก็ตกใจ เพราะว่าตอนนี้งูเหลือมตัวนี้อยู่ห่างไกลจากตัวเขาไม่ถึงหนึ่งเมตร ตัวมันพยายามปีนต้นไม้ขึ้นมาใกล้จะถึงตัวเขาแล้ว แต่สิ่งที่น่าแปลกใจ โดยปกติแล้วเจ้างูเหลือมจะมีลักษณะสีเหลืองอร่าม แต่เจ้างูเหลือมตัวนี้กลับมีสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งมันผิดแปลกไปจากที่เขาเคยพบเห็น พรานผันเขาไม่รอช้า ใช้ประสบการณ์ของเขาที่มีติดตัวอยู่ ขวามือจับไปที่งูเหลือมตัวนั้น แล้วเขาก็เขวี้ยงมันลงไปใต้ห้างอย่างทันที เสียงงูเหลือมตัวนั้นหล่นกระทบพื้นดินดังตุ๊บ ในใจของพรานผันก็ถือว่าตัวเองยังโชคดีอยู่ ที่หูไวตาไว เห็นเจ้างูเหลือมตัวนั้นซะก่อน ไม่อย่างนั้นคงจะได้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับมันอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่พรานผันกลับสงสัยค้างคาใจขึ้นมา มันก็คงจะเป็นสีและลักษณะของงูยักษ์ตัวนี้แหละ ที่มันแปลกประหลาดกว่าที่เขาเคยได้พบเจอ ทำให้เขาเองก็ไม่กล้าหลับลงในค่ำคืนนี้ เขานั่งส่องสัตว์จนแสงตะวันค่อยๆทอแสงขึ้นมาในยามเช้า เมื่อแสงแดดทำหน้าที่ของมัน พรานผันเองก็รีบปีนลงมาจากห้าง พรานผันเริ่มรู้สึกเอะใจ ว่าเขาเริ่มเข้าใกล้ป่าอาถรรพ์แล้วหรือยัง หรือเมื่อคืนที่เขาพบเจอกับงูยักษ์ตัวนั้น มันจะเป็นการต้อนรับการเข้ามาเยือนป่าอาถรรพ์ พรานผันยังเดินทางต่อไป และเวลาผ่านไปไม่นาน พรานผันก็เดินทางมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่ทุกคน เล่าลือกันว่ามีเรื่องอาถรรพ์ เขากวาดสายตาไปดูบริเวณรอบๆ ป่าแห่งนี้มันรายรอบไปด้วยต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่สูงโปร่งและหนาทึบ ทำให้ป่าแห่งนี้มีความร่มรื่น ด้วยความที่มีต้นไม้ขึ้นติดๆกัน เสียงนกก็คอยส่งเสียงร้องตามธรรมชาติของมัน นอกจากเสียงนกที่เขาได้ยิน เขาเองก็ได้ยินเสียงการไหลของแม่น้ำลำธารอีกด้วย เขาเดินตามเสียงลำธารนั้นไป ใช้เวลาไม่นานนักก็เดินมาถึงลำธารที่มาของเสียงนั้น พรานผันเองไม่รอช้า รีบมุ่งหน้าตรงเข้าไปที่ลำธาร แล้วล้างหน้าล้างตาก่อนที่จะสำรวจป่าต่อ เมื่อเขาทำธุระเสร็จ ก็เริ่มออกสำรวจป่าอย่างทันที เขาเดินก้มมองตามทางเพื่อดูรอยเท้าของสัตว์ และก็ได้พบกับรอยเท้าของสัตว์ป่าทั่วๆไป ตอนนี้เขาเองยังไม่พบสิ่งผิดปกติในป่าแห่งนี้ และอีกอย่างมันดูไม่เหมือนป่าที่มีอาถรรพ์เลย เขาใช้เวลาในการเดินสำรวจป่าอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนที่จะหาต้นไม้สร้างห้าง หลังจากนั้นพรานผันก็ไม่รอช้า รีบสร้างห้างอย่างทันทีก่อนที่มันจะมืด เขาใช้เวลาอยู่ครู่ใหญ่ ห้างที่เขาสร้างก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ช่วงเวลาค่ำคืนก็มาถึง ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พรานผันจะต้องระวังตัวมากกว่าปกติ เพราะตัวเขาเองก็ไม่สามารถคาดเดาได้เลย ว่าคืนนี้จะต้องพบเจอกับสิ่งใดบ้างในป่าแห่งนี้ ตอนนี้บรรยากาศภายในป่าตกอยู่ในความเงียบสงบ เขาสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่อ้างว้างกลางป่า มันเริ่มวังเวงขึ้นเรื่อยๆ แม้แสงเดือนจะสว่างอยู่บนท้องฟ้า แต่ความมืดมิดภายในป่า ทำให้พรานผันเองรู้สึกวังเวงพอสมควร เสียงจิ้งหรีดส่งเสียงร้องขึ้นเจื้อยแจ้ว ณ ตอนนี้เสียงของมันกลับเงียบสนิท ราวกับว่าไม่มีสัตว์ป่าใดๆอยู่ในป่าแห่งนี้เลย ตอนนี้พรานผันเองก็อดระแวงไม่ได้ว่าสัตว์ป่ากำลังจะออกมา พรานผันทำได้เพียงแต่กวาดสายตาไปรอบๆเพื่อดูความเคลื่อนไหวของสัตว์ป่า เวลาผ่านไปนานพอสมควร ขณะที่พรานผัน กำลังเหม่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้านั้น จู่ๆเขากลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเหมือนเสียงเรียกชื่อของเขาเบาๆ พรานผันเงี่ยหูฟังเพื่อฟังให้ชัดเจน อีกอย่างป่าลึกขนาดนี้ คงจะไม่มีใครเข้ามาอย่างแน่นอน ไม่นานนักเสียงที่เรียกชื่อพรานผันนั้นก็เงียบหายไป เมื่อพรานผันก้มลงไปมองใต้ห้าง สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้า มันก็ทำให้เขาต้องตกใจ เมื่อเห็นร่างของชายกำยำดวงตาแดงก่ำ พรานผันเองสงสัยแล้วว่านี่มันคืออะไรกัน ทำไมถึงมีคนอยู่ในป่ากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ หรือนี่มันคงจะเกี่ยวกับป่าอาถรรพ์ พรานผันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ คว้าปืนแก๊ปคู่ใจออกมา เล็งไปยังลำตัวของเจ้างูเหลือมยักษ์ตัวนั้น พร้อมกับเหนี่ยวไกออกไป ร่างของชายคนนั้นฟุบลงอย่างทันที แต่ดูเหมือนว่าจะไม่จบลงเพียงแค่นั้น เพราะหลังจากนั้นก็มีผู้คนมากมายกลูเข้ามาที่ใต้ห้างของพรานผัน ตอนนี้ภายในป่ามีเพียงแต่เสียงปืนของพรานผันเป็นระยะระยะ ที่คอยยิงผู้คนที่พยายามปีนขึ้นมาบนห้าง ตลอดทั้งคืนพรานผันต้องคอยระวังตัวเอง จนตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มสงบลง พรานผันจึงนั่งเฝ้าต่อจนเช้า เสียงนกที่บินจากรังเป็นสัญญาณของเช้าวันใหม่ เมื่อแสงตะวันส่องแสง พรานผันก็รีบปีนลงมาจากห้าง เพื่อมาดูซากศพของผู้คนเหล่านั้น แต่มันก็น่าแปลกใจ ที่เขากลับไม่พบเจอกับร่องรอยอะไรเลย เขาแทบจะไม่เชื่อกับสิ่งที่ได้พบเห็น เขากวาดสายตาไปดูบริเวณรอบๆจากเดิมที่เขาเห็นต้นไม้ที่เขียวขจี ตอนนี้เห็นเพียงต้นไม้ที่เหี่ยวแห้ง ไม่เหมือนกับครั้งแรกที่เข้ามาในป่าแห่งนี้เลย ราวกับว่าป่าแห่งนี้เป็นป่าที่เหี่ยวเฉา พรานผันหวังที่จะเดินไปที่ลำธารเพื่อล้างหน้าล้างตา แต่เมื่อเขาเดินไปในทิศทางเดิม ครั้งนี้มันกลับแปลกประหลาดออกไป พรานผันไม่ได้ยินเสียงการไหลของแม่น้ำเลยสักนิด เมื่อเขามาถึงแม่น้ำ สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าก็คือแม่น้ำลำธารที่แห้งสนิท มันแทบจะไม่มีน้ำไหลในลำธารสายนี้เลย พรานผันเชื่ออย่างสนิทใจ เพราะเมื่อคืนเขาได้เจอเรื่องราวแปลกประหลาด ซึ่งเขาเองก็ไม่รอช้า รีบมุ่งหน้าเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านของเขาอย่างทันที เมื่อพรานผันกลับมาถึงหมู่บ้าน เขาเองก็ได้พบกับลุงจันทร์ ผู้ที่ท้าทายให้เขาเข้าไปในป่าแห่งนั้น ไหนล่ะ ได้เอาสัตว์แปลกประหลาดมาฝากข้าไหมล่ะไอ้ผัน พรานผันไม่รอช้า รีบตอบกลับลุงจันทร์ไปอย่างทันที แม่ลุง เมื่อคืนฉันไม่รู้เจออะไรเขาแล้วนะสิ ผู้คนมากมายพยายามปีนขึ้นมาบนห้างของฉัน แต่พอถึงตอนเช้าที่ข้าลงมาจากห้าง กลับไม่พบเจอซากศพของพวกมันเลย และแล้วพรานผันก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาพบเจอให้ลุงจันทร์ฟัง ลุงจันทร์จึงพูดกับพรานผันว่า นี่มันเป็นป่าอาถรรพ์ มันมีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ หลังจากนั้นลุงจันทร์ก็พูดต่อว่า เรื่องฝีมือการล่าสัตว์ของเอง ข้ายอมรับอยู่แล้วว่าเองเป็นนายพราน แต่ที่ข้าอยากจะท้าให้เองเข้าไปในป่าแห่งนั้น ข้าอยากให้เองสัมผัสกับสิ่งที่เองไม่เคยพบเจอ การเข้าป่าในทุกครั้ง เองไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะพบเจอกับอะไรบ้าง เพราะว่าในป่าต่างมีเรื่องราวร้อยพันให้เองได้พบเจอเสมอ หลังจากเหตุการณ์เข้าป่าในครั้งนั้น ทำให้พรานผันเชื่ออย่างสนิทใจ ว่าในป่ามันมักจะมีสิ่งลี้ลับอยู่เสมอ ซึ่งทำให้ตัวเขาเองเวลาจะเดินทางล่องไพร เขาก็จะขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่เป็นประจำ ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนนั่งห้างป่าอาถรรพ์ นายหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ